เมนูมื้อนี้เฮามาเฮ็ดเกี๊ยวน้ำแบบง่ายๆครับเฮ็ดแบบใดไปเบิ่งกันเลยครับ วัตถุดิบมี กระดูกหมูครับ แล้วก็หมูเด้งครับ รากผักชีครับ แล้วก็กวางตุ้งครับ แล้วก็หัวไชเท้าครับ แล้วก็หมูสับครับ แผ่นเกี๊ยวครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาหมักหมูกันครับ หมูสับลงไปเลยครับ ตามด้วยหมูเด้งครับ เอาคำว่าปรุงครับ รสดีไปเลยครับ น้ำตาลจักหน่อยครับ ตามด้วยเกลือจักหน่อยครับ เอาก็ใส่ซีอิ๊วขาวจักหน่อยครับ ตามด้วยซอสครับ พริกไทยครับใส่ไปเลยครับ คนๆให้มันเข้ากันครับ ตอนต่อไปเราก็มาห่อเกี๊ยวครับ แล้วก็เอาน้ำพรมๆจักหน่อยครับแตะแผ่นเกี๊ยวครับ ห่อได้หลายรูปแบบแล้วครับ แต่ว่าเราสิห่อแนวนี้ครับ พอเราห่อแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาลวก น้ำจักหน่อยครับ ห่อหน้าตาจะเป็นแนวนี้เด้อครับ เดือดแล้วเราก็เอามาลวกเลยครับ ใส่ตะแกรงครับ ลวกผ่านน้ำครับ ถ้าให้มันลอยครับถ้ามันลอยแสดงว่าสุกแล้วครับเราก็ตักขึ้นครับ มันสุกแล้วเราก็ตักขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ เราก็ทาน้ำมันข้างล่างไว้ก่อนครับ เพื่อจะบ่ให้มันติดครับ ตอนต่อไปเฮาสิมา ต้มกระดูกหมูครับแต่ว่าเฮาจะเอาน้ำร้อน ตักใส่เลยครับ เพื่อที่จะล้างกระดูกหมูครับ ตักซ้ำนี่พอครับ จะมาต้มอีกรอบนึงครับ ตอนต่อไปเราก็ใส่รากผักชีลงไปเลยครับ ตามด้วยหัวไชเท้าครับใส่ลงไปเลยครับ เราก็ต้มทิ้งไว้สักพักครับกะว่าหัวไชเท้ามันสุกครับเราจะมาปรุงครับ ถ้ามันมีฟองเราก็ตักฟองออกครับ ต่อไปเราก็มาปรุงครับแต่ว่าเราก็รีแก๊สแล้วครับเราก็มาปรุงเลยครับ ใส่น้ำตาลจักหน่อยครับ รสดีครับใส่ลงไปเลยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ตามด้วยซอสครับ คนๆให้มันเข้ากันครับ น้ำซุปเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะตักมาใส่ เกี๊ยวครับ ตักใส่เลยครับ โรยผักชีต้นหอมลงไปเลยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือเกี๊ยวน้ำ แบบใสๆครับเฮ็ดแบบง่ายๆครับลองเฮ็ดกินเบิ่งด้วยครับ
ถ้ามักคลิปนี้แล้วกดไลก์กดซับตะไคร้ให้ผมแหน่เด้อ